สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับพ่อบ้าน DIY ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้งานเทปพันเกลียวนะครับ นี่ครับเทปพันเกลียว อันนี้คืออุปกรณ์ที่ใช้กับงานท่อประปานั่นเองครับ หน้าที่คือเป็นตัวซีลกันน้ำรั่วบริเวณข้อต่อเกลียวของงานท่อประปานะครับ อย่างเช่นเกลียวก๊อกน้ำนี่ครับด้านในจะเป็นวัสดุลักษณะยืดหยุ่นนะครับยืดหยุ่นได้ ในการต่อข้อต่อเกลียวต่างๆนะครับเราจะเห็นว่ามีทั้งเกลียวในและเกลียวนอกนะครับ หน้าตาของเกลียวในจะเป็นแบบนี้นะครับจะมีร่องเกลียวอยู่ที่ด้านในซึ่งอันนี้จะเป็นท่อประปานะครับท่อประปาแล้วก็ตัวข้อต่อจะเป็นร่องเกลียวอยู่ด้านในนะครับ ส่วนเกลียวนอกหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับจะมีร่องเกลียวอยู่ที่ด้านนอก ซึ่งตัวนี้จะเป็นหัวก๊อกน้ำนะครับจะเป็นเกลียวอยู่ที่ด้านนอกเวลาใช้งานเราก็จะต้อง นำตัวหัวก๊อกตัวนี้สวมไปกับตัวท่อประปานะครับโดยหมุนเกลียวตามเข็มนาฬิกานะครับ ทีนี้ในลักษณะของเกลียวของแข็งกับของแข็งเวลาเจอกันน้ำก็ยังสามารถรั่วซึมออกมาได้นะครับ เพราะจะไม่มีอะไรที่ไปอุดช่องว่างระหว่างตัวเกลียวนะครับ เราจะใช้เทปพันเกลียวนะครับมาเป็นตัวซีลระหว่างของแข็งกับของแข็งนะครับทีนี้ในการใช้งานเทปพันเกลียวเราจะเอาเทปพันเกลียวนี้พันไปที่รอบเกลียวนอกตัวนี้นะครับ เพื่อให้เทปทำหน้าที่ซีลป้องกันน้ำรั่วซึมเดี๋ยวเรามาลองพันกันเลยนะครับ ในการพันเทปพันเกลียวนะครับให้เราใช้มือที่ไม่ถนัดนะครับจับตัวเกลียวนอกไว้หรือว่าจับหัวก๊อกน้ำนี้ไว้นะครับแล้วใช้มือข้างที่ถนัด จับเทปพันเกลียวขึ้นมาโดยสอดนิ้วชี้เข้าไปตรงกลางนะครับแล้วก็หัวแม่โป้งกับนิ้วกลางประคองไว้ตรงขอบด้านนอกนะครับใช้นิ้วชี้สอดเข้าไปตรงกลางโดยให้ตัวเทปพันเกลียวชี้ออกนอกตัวนะครับแล้วอยู่ด้านบนนะครับ อยู่ด้านบนนี้นะครับไม่ใช่อยู่ด้านใต้ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้น ให้เราแตะเทปพันเกลียวไปที่ ตัวเกลียวนอกนะครับโดยแตะไปที่ด้านใต้ ตรงนี้นะครับ แตะไปข้างใต้ใช้ นิ้วชี้ข้างที่ ถือหัวก๊อกนี้ นะครับกดเอาไว้ หลังจากนั้นให้เรา ค่อยๆ หมุน มือนะครับ แต่ในลักษณะนี้นะครับ ค่อยๆหมุนมือพันเทปพันเกลียวไปเรื่อยๆนะครับ ในขณะที่หมุนมือไปเราก็ค่อยๆคลายเทปพันเกลียวออกมาทีละนิดนะครับแล้วก็ใช้มือประคอง ลักษณะการพันแบบนี้จะทำให้การควบคุม ตัวเทปพันเกลียว ง่ายนะครับจะทำให้ปล่อยความยาวของเทปพันเกลียวออกมา ไม่มากจนเกินไปนะครับ เราสามารถพันด้วยความรวดเร็วได้เลยโดยลักษณะการพันมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับเรานะครับ ถ้าเราคิดว่า พันแล้วเพียงพอแล้วเราลองไปสวมดูถ้าเรามีความรู้สึกว่ายังหลวมเกินไป เราสามารถหมุนออกมาพันใหม่ได้นะครับ สาเหตุที่ผมแนะนำให้พันในลักษณะนี้เนื่องจากว่าเกลียวของก๊อกน้ำตัวนี้เป็นเกลียวหมุนขวานะครับเวลาเราหมุนเกลียวเข้าไปในเกลียวในนะครับ ก็จะทำให้ตัว เทปพันเกลียวตัวนี้เรียบสนิทไปกับตัวเกลียวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราพันกลับอีกด้านหนึ่งวางมือในลักษณะอีกด้านหนึ่งจะทำให้เวลาเราหมุนเข้าเกลียวในไอตัวเทปพันเกลียวตัวนี้ก็จะไม่แนบสนิทไปกับเกลียวนะครับ สมมุติเราจับเทปพันเกลียวไม่ถูกต้องนะครับ สมมุติเราจับลักษณะจับคล้ายๆเดิมนะครับ แต่เราให้ไอตัวเทปพันเกลียวอยู่ด้านล่างของม้วนนะครับ พอเราพันไปเนี่ย เทปพันเกลียวจะคลายออกจากม้วนเรื่อยๆนะครับทำให้ มีความกว้าง ระหว่างมือสองข้างมากขึ้น ซึ่งจะทำให้พันได้ยากนะครับ เกิดความไม่สะดวกขึ้นนะครับ เราจะต้องคอยหมุนเทปพันเกลียวนี้ให้เข้าไปชิดอยู่ตลอดนะครับ ทำให้ทำงานได้ช้าลงนะครับ เกิดความไม่สะดวก เอาละครับ การแนะนำการใช้งานเทปพันเกลียว ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ